ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการแก้ไข สินค้านะครับ แก้ไขข้อมูลสินค้าที่เราประกาศลงขายในหน้าร้านของเรานะครับ วิธีการนะครับให้เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูปรากฏด้านบนนะครับ ให้เราคลิกที่ตารางสินค้าครับ นะครับ เราต้องการแก้ไข รายการไหนเราก็คลิกที่รูปดินสอนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการลบเราก็คลิกที่รูปถังขยะเมนูจัดการนี้นะครับ สมมุติผมต้องการแก้ไขสินค้าตัวนี้นะครับ รายการที่3นะครับ สมุนไพรดอกอัญชันตากแห้ง3ห่อ135 บาท นะครับ ผมต้องการแก้ไขเป็น130 บาท ก็สามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกันครับ คลิกที่รูปดินสอครับ จากนั้นจะปรากฏดึงข้อมูลขึ้นมาแสดงนะครับ แล้วก็แก้ไขครับ เป็น 130 บาทนะครับ จากนั้นคลิกตกลงครับ เพิ่มรูปด้วยนะครับ ระบบบังคับในการเพิ่มรูปครับ คลิกตกลงครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ดำเนินการเรียบร้อยครับ จากนั้น สมุนไพร อัญชันตากแห้งตรงนี้3ห่อก็จะเป็น130 บาทนะครับ อันนี้สำหรับในส่วนแก้ไขรายการสินค้านะครับ แล้วต่อไปเราจะมาลองจัดซื้อกันนะครับคลิกปิดครับ สมมติมีลูกค้าเข้ามาช็อปร้านค้าของเรานะครับ ทำการเลือก จำนวนครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มครับ จากนั้นจะไปอยู่ที่รถเข็นสินค้าครับ คลิกที่รถเข็นสินค้าครับ ลูกค้าก็จะใส่ข้อมูลนะครับ สมมุติเช่น เบอร์โทรศัพท์ครับ ที่อยู่ครับ เป็นที่อยู่ของลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้าจะเป็นคนกรอกข้อมูลเองนะครับ จากนั้นนะครับก็จะแจ้งยอดจำนวนเงินครับ65 บาท ลูกค้าต้องทำการโอนเงินตามรายละเอียดนี้นะครับ บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขบัญชีนี้นะครับ จากนั้นก็แนบ โอนสลิปครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นสลิปนะครับ จากนั้นคลิก หรือเราต้องการที่จะพิมพ์ใบสั่งซื้อก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปริ้นใบสั่งซื้อผ่านเครื่องปริ้นนะครับ หรือเราไม่ต้องการพิมพ์นะครับ เราก็กดยืนยันครับ รอสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีลายแจ้งเตือนนะครับ ไปที่ในเว็บ ในไลน์กลุ่มโรงเรียนของเรานะครับ ว่ามีการสั่งซื้อสินค้าโดยลูกค้านายสมชายใจดีบ้านนี้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ ได้สั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนเท่านี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นกระบวนการสั่งซื้อสินค้าก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ